สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิพรสุริยัน ห้องป.1/5 เลขที่ 38 วันนี้ผมจะมาทำสืบต่ออิสระเรื่องทำไมจระเข้ถึงเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ ข้อสงสัยของผมคือทำไมจระเข้ถึงอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ แล้วก็ทำไมจระเข้ถึงหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ วิธีการสืบค้นของผมก็คือการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต และไปสวนสัตว์ครับ สรุปการสืบค้นผมได้รู้ว่าจระเข้มีอยู่สองชนิด ก็คือจระเข้น้ำเค็มและจระเข้น้ำจืด จระเข้น้ำจืดจะมีขนาดกลาง จระเข้ออกลูกเป็นไข่ 20 ฟองถึง 48 ฟอง ไข่ไว้บนบก 70 วันถึงลูกของจระเข้จะฟัก แหล่งที่อยู่อาศัยของจระเข้คือ แม่น้ำ บึง ทะเลสาบ ลึกประมาณ 5 ฟุต อาหารของจระเข้คือ ไก่ นก หนู ปลา จระเข้จะแช่น้ำเมื่อร้อน จะผึ่งแดดเมื่อหนาว จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ มีน้ำหนักตัวมากที่สุด ใช้ชีวิตได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีหางยาวในการว่ายน้ำ มีเกล็ดแข็งและหนาเอาไว้หุ้มลำตัว ช่วยในการรักษาการเสียน้ำ จระเข้ไม่สามารถกระดกลิ้นได้ เนื่องจากลิ้นติดแน่นเพดานปากล่าง ใช้เพื่อกั้นน้ำไม่ให้เข้าท้อง ผลการสืบค้น จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีบรรพบุรุษร่วมกับไดโนเสาร์ กำเนิดขึ้นบนโลกประมาณ 250 ล้านปี จระเข้เป็นสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะเป็นสัตว์ผู้ล่าเนื้อขนาดใหญ่ ตอนที่เราไปสวนสัตว์เราเจอจระเข้มากมาย จะมีบางส่วนที่ผึ่งแดดบางส่วนที่อยู่ในน้ำ จระเข้หายใจทางปอด ที่จระเข้หายใจในน้ำได้เพราะจระเข้กลั้นหายใจได้นาน จระเข้จะเอาจมูกขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อเอาอากาศ ตอนที่ไปสวนสัตว์เราเจอจระเข้ไซส์เล็กกลางใหญ่ เราสามารถให้อาหารจระเข้ได้โดยหย่อนเนื้อลงไปให้จระเข้มากิน ถ้าเด็กๆคนไหนจะให้อาหารจระเข้ต้องอยู่ใน การดูแลของผู้ปกครอง นี่คือวิธีให้อาหารของจระเข้นะครับ น่ากลัวและอันตรายมาก ซึ่งจระเข้จะแย่งกันทานอาหารหลายตัวมากๆ ตัวใหญ่ก็มาด้วยตัวเล็กตัวกลางก็มา การไปสวนสัตว์ครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าทำไมจระเข้อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ และหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ ขอจบรายงานเรื่องทำไมจระเข้ถึงเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ขอให้เพื่อนๆและคนที่มาดูคลิปนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับจระเข้ทั้งสองชนิดครับ ขอบคุณครับ
0, 1, 2, 3. Let's get started.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.